รวมรถมือสอง jk มาแนะนำรถบ้านสภาพดีขับขี่ได้ดีเลยนะคะ รุ่นนี้นอกจากทรงสวยแล้วยังประหยัดอีกด้วยค่ะทุกท่าน รถ Toyota Vios นะคะ รถปี สองพันสิบสาม ค่ะ ตัว E เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ปกติ ช่วงล่างดี แอร์เย็น เครื่องเสียงใช้ปกติ เพลงมีฟังนะคะ เจ้าของเดิมได้ทำการติดตั้งจอ Android ไว้ด้วยค่ะ ใช้งานได้เลยนะคะทุกท่าน กล้องหลังออกจอค่ะ รถสภาพแบบเดิมๆ น็อตไม่ขยับนะคะ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้มีเล่มให้พร้อมค่ะ เป็นรถมือเดียว สภาพสวยๆ เดิมๆ น็อตไม่ขยับค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจดูรถได้แถวบางนา มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายพร้อมกับข้อมูลเบื้องต้นใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วย เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจได้โทรไปคุยกับเจ้าของรถและนัดหมายทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ